ดาด้าสาวเมืองกาญจน์จะพาไปเที่ยว Sky Walk กาญจนบุรีแต่ครั้งนี้ไม่ได้ไปคนเดียวนะคะ
สวยไหมจ๊ะ
โอ้โหสวยมาก
หลังจากซื้อบัตรเสร็จแล้วเขาจะแจกรองเท้าให้เราสวมแบบนี้ค่ะ แล้วเขายังมีตู้ล็อกเกอร์ไว้ฝากสัมภาระของเราด้วยนะคะ
ค่ะ
งานนี้บอกเลยว่าคุณแม่ตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วเห็นสูงๆแบบนั้นเขามีลิฟต์คอยบริการนะคะ
ค่ะ
ทุกคนบอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆ
โอ้ที่เข้ามาเดินกันเนี่ยนู้
คุณแม่ดีใจสุดๆค่ะที่ได้มา Sky Walk สักที ตอนแรกก็กลัวว่าแกจะกลัวความสูงนะคะ แต่ดูจากสีหน้าและรอยยิ้มแล้ว ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไร แถมแม่เนี่ย friendly ทักทายทุกคน ได้เห็นภาพที่แกมีความสุขเราก็ดีใจค่ะ
คนละหกสิบบาทแม่ค่าค่าขึ้นมาน่ะ
เหรอ
ใช่
อุ้ย
วิวก็คืออลังการ คนเมืองกาญจน์ต้องมาเดิน Sky Walk กาญจนบุรี
ใช่ใช่
ไม่งั้นเหมือนมาไม่ถึงใช่ไหม
ใช่ใช่
วันนี้ดาดาเองก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้พาแม่มาแม่มีความสุขแล้วก็มีความสุขไปด้วยทุกคนดาดาอยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ
เห็น อ๋อ
ใครมาเนี่ยห้ามใส่กระโปรงนะ เพราะว่าข้างล่างเขาเห็นหมดเลย ระวังหวอออกนะคะ
อันนี้คือเขาจะกำจัดจำกัดสิบห้าคนเห็นไหมเราเลยต้องรีบมากันก่อน
อ๋ออ๋อเหรอ
ไม่งั้นมันจะแกว่ง แม่เก่งอ่ะไม่กลัวด้วย
พวกแขวน้อยกับแขวใหญ่
ใช่
อ๋อ
นั่นไงแม่ มันแม่น้ำสองสีบรรจบกัน
เออเออเออ
หนึ่งสอง
จุดนี้นะคะจะเป็นจุดไฮไลท์ที่เราได้เห็นแม่น้ำสองสีบรรจบกันนั่นก็คือแม่น้ำแควน้อยกับแม่น้ำแควใหญ่ค่ะทุกคนบอกเลยว่าสวยอลังมาก
นะคะ เดี๋ยวจะพาแม่เดินไปอีกฟากหนึ่ง อีกฟากหนึ่งก็คือสุดนี่ค่ะ
แต่ว่าแม่แม่เก่งนี่แกแกก็เก่งกว่าแม่
ระหว่างที่พาแม่เดินเล่นก็แอบจุกกับบทสนทนานี้ค่ะ น่าจะพาแม่มาตั้งนานแล้ว
อากาศดี
แม่ก็เห็นในในที่เขาถ่ายอ่ะ
ใช่ นี่ยังไงเดี๋ยวเราก็จะไปลงให้เขาดูมั่ง
เออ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 ดี
<laughs> ดีไหม เราดูแต่คนอื่น
ดี
ให้คนอื่นมาดูเรามั่ง
ดู
อย่างที่บอกค่ะ ฟังแม่เล่าแม่บอกว่าดูแต่ในวิดีโอคนนี้แม่ดีใจมากๆที่ได้มาดูของจริงสักที
วันอื่น
หนูถ่ายวิดีโอให้คนอื่นดูแล้วบ้างได้ไหมลูกเลยว่าพอได้ยินคำนี้อยากจะพาแม่ไปเที่ยวหลายๆที่เลยค่ะ
บอก
และนี่ก็เป็นอีกด้านหนึ่งของ Sky Walk นะคะ แล้วก็จะเห็นวิววัดเหนือก็วัดยวนไกลๆลิบๆตรงนั้นค่ะ
และ
แล้วอีกอย่างแนะนำนะคะ
ค่ะ
เวลาที่มาสกายวอล์คมาเดินเวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไปกำลังสวยแล้วก็อากาศดีมากๆค่ะ
Walk ไป ว่างๆก็พาคุณพ่อคุณแม่เดินขึ้นมาได้นะคะ เพราะว่าเขามีลิฟต์ให้ขึ้นนะแม่เนาะ ไม่ต้องขึ้นบันไดนะคะทุกคน
สงสัยว่าแกคงไปกินแล้วพูด
แม่เมา แม่เมาตลอดค่ะ คือแม่บอกว่าแต่ก่อนเนี่ยแม่จะไม่ค่อยชอบออกกล้องเลยทุกคน แต่พอหลังๆอ่ะ พอดาด้าเริ่มทำอะไรเงี้ยแล้วแกเริ่มเห็นอะไรเงี้ย แกก็เริ่มแบบเปิดใจแบบโอเค เดี๋ยวเอาไว้ไปเที่ยวก็ถ่ายแม่บ้างนะ คลิปนี้ก็เลยจะมาแบบพาแม่เที่ยวแบบสั้นๆ แล้วก็ถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ <laughs> ว่า เวลามาเที่ยวกับแม่แม่แบบน่ารักมาก ไปค่ะคุณชำมะเลืองพบปะประชาชน
ตัดสินใจไม่ผิดเลยที่พาแม่มาเดินเล่นที่สกายวอล์คได้เห็นรอยยิ้มของแกแล้วก็ทำให้เราใจฟูมากๆ พาแกมาเที่ยวในวันที่แกยังมีแรงเดิน เก็บเกี่ยวช่วงเวลาแห่งความสุขกับแกเยอะๆ หลังจากที่เดิน
เยอะ
Sky Walk กันเสร็จแล้วก็มาถอดรองเท้าจะเอากลับบ้านหรือให้เขาจัดการก็ได้นะคะดาด้าถ่ายกฎระเบียบของ
กันค่ะ
Sky Walk มาฝากกันด้วยค่ะ จะได้เตรียมตัวก่อนมาได้ไม่พลาดการเดิน
จะ
Sky Walk สวยๆกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็เดินออกทางออกตรงนี้เลยนะคะ
คะ
ทุกคนบอกว่าคุณแม่เนี่ยเหมือน
บอก
feel มาเจอเพื่อนมากๆเลยค่ะ เป็นภาพที่น่ารักสุดๆเลยทุกคนดูสิคะ
ทุกคน bye bye คนในคลิปก่อนไว้มาเที่ยวกาญจนบุรีกันนะคะ
บายบาย ใช่
บ๊ายบา
ได้เลยน่าเที่ยวมาก
ย